อันนี้เป็นคำถามจากผู้ที่สัญจรผ่านไปมาที่ตลาดคลองเตยนะคะคำถามก็คืออยากเห็นการดูแลปัญหาทางเท้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแผงขายของกีดขวาง รถจอดริมฟุตบาท ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้การจราจรรอบๆเนี่ยติดขัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ
เรื่องปัญหาทางเท้าก็เป็นปัญหาที่ ดินแดนในแถบบ้านเรามีแต่ว่าในระดับสากลเนี่ยเขาไม่มีฮะ เพราะว่าเขาก็มีทางเท้าแล้วก็ประเทศที่เจริญพัฒนาอย่างในทวีปยุโรปที่ผมเคยใช้ชีวิตทำงานอยู่ร่วม10 ปีนะฮะมีทางเท้ารถแล่นมาเนี่ยไม่มีคนข้ามสักคนแต่ว่าไฟแดงอยู่เขาหยุดรอจนไฟเขียวเขาถึงแล่นผ่านไปการเคารพกฎจราจรกฎหมายบ้านเมืองเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเผื่อเรามีทางเท้า มีฟุตบาทมีทางม้าลาย นะครับเราก็ควรที่จะเคารพแต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาซึ่งถ้าเราแก้ไขแล้วเนี่ยมันจะต้องแก้ไขให้ครบจบในตอน คือหมายถึงว่าเราจะไปคิดอย่างเดียวว่าเอ้ยวันนี้ทางเท้านี่เคลียร์พื้นที่ให้หมดบนฟุตบาทเขาเคยมีแผงลอยมีรถเข็นทำการค้าขายใกล้บ้านเขา เป็นเงินที่เลี้ยงชีพเขาแต่วันนี้คุณไม่เอาแล้วคุณไปเขี่ยเขาออกขยับเขาออกเลยเนี่ยคุณคิดไม่ครบอ่ะ ใช่ไหมครับคุณต้องคิดด้วยว่าถ้าเผื่อเอาเขาออกไปแล้วแล้วคุณไปหาพื้นที่ให้เขาตั้งห่างไกล อยู่ไกลบ้านเขาด้วยแล้วตรงนั้นมีลูกค้าที่ไหนเล่า คุณก็ต้องคิดให้ถูกต้องนะฮะ ต่างประเทศเขาทำอย่างไรครับตลาดนัดนะฮะเขามีพื้นที่ เกาะกลางถนนนะซึ่งเป็นพื้นที่กว้างขวางนะครับทุกวันอังคารวันพฤหัสบดี2วันต่อสัปดาห์หรือว่าจะยิงยาว3วันต่อสัปดาห์อังคารพุธพฤหัสนะครับมาเปิดตลาดที่นี่นะครับเดี๋ยวพอเย็นวันจันทร์ก็มาตั้งกลางเต็นท์กันแล้วแล้วก็มีแผงต่างๆผู้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยเป็นตลาดนัดอะนะในเขตวัฒนาคลองเตยคลองเตยวัฒนาก็มีอยู่เยอะ ทุกวันนี้ก็เห็นมี ศรีนครินทร์วิโรจน์ประสานมิตร ทุกคืนวันศุกร์เป็นไนท์บาซ่าแต่ว่า เช้ามืดวันอังคารวันพฤหัสบดีเขาก็มีใช่ไหมครับ เราจะต้องจัดอย่างนี้ให้กับเขาเพราะฉะนั้นเมื่อจัดอย่างนี้ให้เขามีคนคึกคัก เขาก็จะไม่มา แผ่วพานทางด้านทางเท้าให้เป็นการกีดขวางการจราจร นะเพราะฉะนั้นผมเสนอว่าเวลาคิดอะไรเนี่ยคุณจะต้องคิดให้ครบจบในตอนลักษณะการทำงานของกษิติ กมลนาวินเบอร์7เสรีรวมไทยนะครับก็คือ ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ150 ปีที่แล้วมีวิชาการบริหารจัดการโดยรัฐ เขาทำไงฮะเขาสั่งจากเบื้องบนลงมาเบื้องล่าง ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติอย่างเดียว ตามคำสั่งไม่มีสิทธิ์หือหาประชาชนเป็นผู้รับผล แต่ว่าเมื่อ30ปีที่แล้วอันเมื่อกี้นี่150ปีที่แล้วนะฮะ30ปีที่แล้วเกิดมีแนวความคิดใหม่ว่าเอ้ยมันมีกฎระเบียบมีอะไรยุ่งยากก่อให้เกิดปัญหาล่าช้าหรืออะไรต่างๆ30ปีที่แล้วเกิดมีความคิดว่าเอาหลักการบริหารแบบภาคเอกชนเข้ามาใช้ก็คือบริษัทห้างร้าน ลดกฎระเบียบลงบ้างผ่อนคลายหน่อยแล้วก็ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชานั่นแหละเป็นผู้ที่สัมผัสกับ ประชาชน ชุมชน ให้เขาส่งความเห็นขึ้นไปมีการโต้แย้งถกเถียงหรือว่า อภิปรายกันได้ เพื่อที่จะออกมาเป็นข้อปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประชาชนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแนวใหม่ของกษิติ กมลนาวินเบอร์7เสรีรวมไทยคือแนวทางที่ยุโรปใช้อยู่ในปัจจุบัน นะครับคือแนวการบริการสาธารณะรูปแบบใหม่ที่เขาเรียกว่า New Public Service นั่นหมายถึงเอาภาคประชาชนคือภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เข้ามาร่วมคิดร่วมทำร่วมผลิตตั้งแต่ต้นจนจบ ในขั้นตั้งแต่คิดนโยบายแล้วก็ออกมาเป็นการปฏิบัติตามนโยบาย นั่นหมายถึงว่ามีปัญหาอะไรก็ตามอย่างเรื่องปัญหาทางเท้าเนี่ย คนค้าคนขายคิดอย่างไรเราต้องฟังเขาเอาเขาเข้ามาแล้วก็ฟังความจริง แล้วก็ ออกมาเป็น ทางออก เนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างเราทำได้ครับ
ค่ะ
เบอร์7กษิติ กมลนาวินเสรีรวมไทยครับ โอ้โห
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store